หลังจากการเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลของกลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบียทำให้ปัจจุบันครับทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลกลายเป็นทีมเงินถุงเงินถังขึ้นมาทันที และสิ่งแรกที่คาดว่าทีมบริหารชุดใหม่จะดำเนินการก็คือเปลี่ยนตัวกุนซือ เพราะกุนซือคนปัจจุบันอย่างสตีฟ บรูซครับทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าพอใจ ยังไม่สามารถพาทีมคว้าชัยชนะในลีกได้เลย ทำให้ตอนนี้ครับทีมอยู่ตำแหน่งรองบ๊วย สื่อหลาย ๆ ฝ่ายคาดการณ์กันว่าก่อนที่ PremierLeague จะกลับมาฟาดแข้งกันในช่วงกลางเดือนตุลาคม นิวคาสเซิลน่าจะมีกุนซือใหม่แล้ว วันนี้ Friendsport จะขอพาเพื่อน ๆ มาดู 5 อันดับ ที่น่าจะเป็นกุนซือใหม่ของนิวคาสเซิลกันนะครับ อันดับที่ 1 อันโตนิโอ คอนเต้ ชื่อนี้น่าจะทำให้เหล่าสาวกทูนอาร์มี่หัวใจพองโต เพราะด้วยทั้งชื่อชั้นและความสำเร็จมีครบหมดแล้ว ขาดก็แต่เพียงเหล่าขุนพลที่จะมาเติมเต็ม สุดท้ายคนที่จะตัดสินใจเลือกว่าต้องการจะคุมทีมนิวคาสเซิลหรือไม่ก็คือตัวคอนเต้เอง อันดับที่ 2 แฟรงค์แลมพาร์ด อดีตนักเตะและกุนซือทีมสิงห์บลูเชลซี แม้ชื่อชั้นและความสำเร็จในฐานะกุนซือยังไม่มี แต่หลายสื่อก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน อันดับที่ 3 สตีเวนเจอราร์ด อดีตกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันคุมทีมกลาสโกเรนเจอร์อยู่ในลีกของสกอตแลนด์ ฝีมือของพี่เจิดครับถือว่าน่าจับตามองมากๆ เพราะสามารถพาทีมคว้าแชมป์สกอตติช PremierLeague มาได้ บางคนยกให้เป็นอนาคตกุนซือของหงส์แดงต่อจากเจเกนคล็อปด้วยซ้ำไป แต่ตอนนี้เจ้าตัวอาจจะอยากหาประสบการณ์กับทีมนิวคาสเซิลหรือเปล่า เจ้าตัวเท่านั้นครับที่จะตอบคำถามนี้ได้ อันดับที่ 4 โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือคนนี้ครับเรื่องฝีมือและฝีปากไม่ต้องพูดถึง มีครบ ความสำเร็จก็มีพร้อม การันตีด้วยแชมป์ลีกทุกลีกที่ไปคุม แต่ติดปัญหาที่ว่าเพิ่งจะคุมโรม่าได้ยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลเลย ถ้าจะคว้าตัวมาคงต้องใช้เงินพอสมควรที่จะง้างกุนซือคนนี้มาคุมบังเหียนได้ อันดับที่ 5 ลูเซียงฟา อดีตเทรนเนอร์ของเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์เรื่องของฝีมือก็พอการันตีได้ว่าเจ๋งในระดับหัวแถว ถ้าเจ้าของทีมเสริมทัพให้แบบถึงขนาด เชื่อว่าภายใน 3-4 ปีนี้ นิวคาสเซิลจะมาผงาดง้ำค้ำหัวแถวของ PremierLeague ได้ แต่ทุกอย่างครับยังคงเป็นเพียงข่าวลือ คงต้องรอให้สโมสรนิวคาสเซิลออกมาประกาศซะก่อน สาวกนิวคาสเซิลถึงจะดีใจได้เต็มที่
.com.
หากเพื่อนๆชอบใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Friendsport ด้วยนะครับ
Premiumbeat.com.